ด้านสุขภาพด้านรูปขันธ์ด้านนามธรรมด้านจิตใจ มีส่วนเกี่ยวข้องกับกาลเวลา กาลเวลาผ่านไปด้านรูปขันธ์อันเป็นส่วนหนึ่งของรูปธรรม ก็ย่อมมีส่วนของการเปลี่ยนแปลง บ่งบอกถึงสภาวะอันเป็นส่วนหนึ่งของสัจธรรม เราต้องปรับตัว ปรับตัวให้เข้าสู่ครรลองของความเป็นธรรม เรียกว่าความถูกต้อง ถ้าปรับตัว ได้มันก็ได้ภูมิ เหมือนกับร่างกายที่มีความรู้สึกสมบูรณ์ ที่เรียกว่าเข้มแข็งแข็งแรง บรรยากาศการเปลี่ยนแปลงมีร้อนมีหนาว ร่างกายที่แข็งแรงนั้นก็พอที่จะปรับตัวได้ เรียกว่าไม่ทำให้เกิดความรู้สึกวิตกกังวล ก็ทำให้เกิดความรู้สึกปรับตัวเข้าสู่ความรู้สึกต่างๆนั้นอย่างกลมกลืน ก็จะเกิดความรู้สึกไม่มีวิตกกังวลมีอารมณ์อย่าง เป็นปกติสุข อันนี้ก็คล้ายๆกัน ฉะนั้นในฐานะเราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ หรือเป็นทรัพยากรที่มีส่วนเอื้ออำนวย เรียกว่าทรัพยากรที่มันมีส่วนเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ในปัจจุบัน เป็นประโยชน์ในอนาคต ก็รู้จักจัดการ คำว่ารู้จักจัดการนั้นรู้จักมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างสอดคล้องรอบรู้ ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกเห็นคุณค่า เห็นประโยชน์ ด้านสุขภาพร่างกายถือถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของทรัพยากรด้านวัตถุ มันก็มีส่วนเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของสัจธรรม ส่วนสุขภาพทางด้านจิตใจนั้น เราควรที่จะให้ความสำคัญ ใส่ใจในการมีส่วนเรียนรู้ ว่าจิตใจนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของสังขาร ภาษาก็เรียกว่ามีส่วนของการปรุงแต่ง ปรุงเรื่องมีส่วนให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ ปรุงในส่วนเรื่องให้เกิดความรู้สึกมีวิตกกังวล มีอารมณ์อยู่ในรูปแบบเรียกว่าเหมือนกับว่าไม่อยู่ในลักษณะมีความสงบ เราก็ตั้งสติของเรานี่แหละ ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่เขาหยิบยื่นให้มา เราอาศัยความเป็นผู้รู้ คือความเป็นผู้มีความรู้เห็นตามความเป็นจริง สังขารมันเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องกางกั้น หรือเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องบดบัง สภาพที่มีส่วนกลางกั้นนั้น มันก็เป็นเรื่องของความรู้สึก ถ้าเรามีพละหรือมีกำลัง เครื่องกางกั้นนั้นก็ไม่สามารถที่จะบดบังได้ อันนี้ก็คล้ายๆกัน สังขารการปรุงแต่ง ให้รู้จักว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความไม่จีรังยั่งยืน มีส่วนบ่งบอกถึงความรู้สึกไม่คงทนถาวร แล้วก็ให้ความรู้สึกในรูปแบบว่ามันเป็นของ บดบังหรือเป็นของแปลกปลอม คล้ายๆกับเรามีส่วนกับการอยู่ ในสังคมอารมณ์ที่อยู่รอบข้าง มันก็มีบวกมีลบ มีเย็นดีมีเย็นร้ายมีความรู้สึกชอบไม่ชอบ แล้วก็มองดูกันบ้าง เรียกว่ามองดูด้านสุขภาพด้านนามธรรม ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นและมันทำหน้าที่อย่างไร เราตั้งสติกำหนดดูกำหนดดูกำหนดเห็น เมื่อมีส่วนกำหนดรู้กำหนดเห็นอย่างความถูกต้องและก็เป็นจริง ความรู้สึกของเราจะคลาย อารมณ์ของเราก็จะวาง จิตของเราก็จะสงบ จิตสงบอารมณ์สบายทายคลายความร้อนถอนความเมา แล้วก็ยังอยู่ในรูปแบบเรียกว่ามีความสงบสุข อันนี้ก็เกิดขึ้นจากการมีส่วน เรียนรู้เรียกว่าการฝึก เหมือนกับให้ข้อคิดในรูปแบบว่าจิตตังทันตังสุขะวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วคือมีความรู้สึกของความรู้เห็น อันเป็นส่วนหนึ่งของความรู้ที่ถูกต้องถูกต้อง มันก็พลอยให้เกิดความรู้สึกมีความสุข เรียกว่าสุข อันนี้ไม่ใช่สุขในรูปแบบของความยินดี แต่เป็นความสุขในรูปแบบของความสงัด เรียกว่ามีจิตตวิเวก มีความสงบแห่งจิต จากนั้นท่านจึงให้ความรู้สึกอันนี้ว่า เป็นสุขที่เรียกว่าหาอะไรเสมอเหมือนไม่ได้ อันนี้ก็ต้องคิดกันดู ฉะนั้นเราในฐานะเรียกว่าเป็นที่มีสติปัญญา ก็ต้องมีส่วนไตร่ตรองมีส่วนใคร่ครวญ นี้ก็จะถึงที่เรามีส่วน ให้ความรู้สึกกันว่าจะมีสารของการเปลี่ยนแปลง เรียกว่าวันขึ้นปีใหม่ศักราชใหม่กับความจริงมันก็เป็นการมีส่วนเกี่ยวกับการ เปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ในรูปแบบของการทำหน้าที่ เราก็มามองในแง่ให้เกิดความรู้สึกเห็นสังขารตามความเป็นจริง เรียกว่าเห็นอย่างถูกต้องเห็นอย่างถูกตรง อารมณ์ของเราก็พลอยที่จะเกิดความรู้สึก เรียกว่ามีความสะอาด จิตสะอาดอารมณ์สบาย จะอยู่ในสังคมจะมีการดำรงชีวิตอยู่ในรูปแบบของการเป็นอยู่ เราก็อยู่อย่างผู้เรียกว่ามีความรู้สึก มีความเห็นถูกหรือมีความรู้สึกเอิบอิ่ม อันนี้ก็เกิดขึ้นจากการมีส่วนของการบำเพ็ญ เรียกว่าจิตตภาวนา หรือภาวนาใหม่ เป็นภาษาของการให้ข้อมูลในรูปแบบของการทำความดี เรียกว่าภาวนาใหม่ ความดีอันเกิดขึ้นจากการเจริญภาวนา คือปรับปรุงให้มัน มีส่วนเปลี่ยนแปลง อาศัยการปรับปรุงทั้งนั้น ถ้าไม่มีการปรับปรุงมันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็ต้องเข้าใจกันฉะนั้นในโอกาสการเวลา ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ รูปขันธ์ด้าน สุขภาพด้านวัตถุของเราก็ มีส่วนของการทำหน้าที่ให้เราเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นของของตน จำต้องละสิ่งทั้งปวงไปก็มองกันในแง่อย่างนี้เรียกว่า มีความเห็นที่ถูก มีอารมณ์ที่สงัด มันก็พลอยเป็นอิสระ แต่มีความเป็นอิสระมันก็สบาย อันนี้ก็ขออนุโมทนาที่ได้มีส่วน ได้มามีส่วนของการเจริญปฏิบัติการทำหน้าที่ ของความเป็นผู้เห็น คุณค่าของความเป็นมนุษย์